อันนี้ยี่ห้ออะไรครับฮะห่อ
มี115
ฟินาโน
เออกี่แบบนี้
ช่วงนี้กระแสลีดนะครับมาแรงมากนะครับ
500ก็ได้
วันนี้เจ้าของก็
ก็เก่า
มันมีสี อันนี้เขาเรียกสีอะไรเนาะนี่น้ำตาลนี่ รุ่นนี้มันมีขาวกับอะไรนะสีนี้สีอะไร
น้ำตาล
น้ำตาลเนาะ ขาวน้ำตาลนะเจ้าของก็
นี่อะไรวะ
อยากได้ขาวดำนะครับก็เลย
นี่คือโหลดไฟล์ใส่เลย
เปลี่ยนเป็นชุดสีดำ ตรงไหนที่เป็นน้ำตาลก็ใส่ดำแทน
ไหนไฟล์มันอยู่ไหน
ส่วนคันนี้นะครับพลาดไม่ได้ หนุ่มโลจากอะไร
ภาชีนคร
ภาชีนะครับ โลคนเดียวไม่แบ่งใคร ดูจริงๆวันนี้มาเพื่ออะไรครับ
รีแมพครับ
รีแมพเนาะ ครับผม จัดเท่าไหร่นี่วันนี้ฮอจัดให้เท่าไหร่
ถึงรอบ 15,000
10,500นี่ ถ้าไม่พอใจก็เอาหมื่นพันเลย เจ้าของกะจะไล่คันนี้แซงคันนี้
โอ้ยมันไม่
โอเคอ่ะจัดไปเสร็จแล้วรู้กันว่าเป็นยังไง อ่ะหลังจากรีแมพ พร้อมท่อเทอร์โบ เดี๋ยวดูหน้าเจ้าของกันทำอย่างนั้นเพื่ออะไรวะเนี่ยเจ้าของโมโหเลยด้วย ดูมันทำรถเราสิเห็นไหม
มารถพี่ปื้ม
เวลารถตัวเองขับเบาเนาะ เวลารถเขาเนี่ยโอ้ยตัวนี้ไม่ได้เรื่อง